สวัสดีค่ะก็ก่อนหน้านี้แตงได้มีคุยกับพี่มัดมาก่อนเนาะแล้วแตงคุณคุณว่าพี่มัดเนี่ยเคยเป็นมะเร็งมาก่อนใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ อือฮึ อ่าฮะใช่ใช่ คือพี่เป็นมะเร็งบอกก่อนว่าพี่เป็นมะเร็งที่มดลูกเป็นทางพันธุกรรมเนาะเป็นทางพันธุกรรมเป็นมะเร็งที่มดลูกเป็นทั้งมดลูกและรังไข่แล้วก็ตัดทิ้งแล้วก็ให้คีโม
ค่ะ ค่ะ
พอให้คีโมปุ๊บเซลล์ในร่างกายมันเสื่อมมันเสียมันเสียเพราะคีโมมันทำลายคีโมมันทำลายเซลล์ทั้งที่ดีและเซลล์ที่เสียเพราะฉะนั้นเซลล์ที่ดีถูกทำลายไปด้วยก็ทำให้อะไรต่างๆในร่างกายโดนทำลายไปสิ้นเพราะฉะนั้นพอพอพอย้อนกลับมาดูตัวเองว่ามันมันมีอะไรที่จะช่วยเหลือตัวเองได้มั่งก็คือธรรมชาติบำบัดสุดท้ายเราก็ได้มาเจอสิ่งที่เป็นธรรมชาติบำบัดจริงๆพอเรามาได้รู้จักกับโค้ชอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนฝูงก็แนะนำมีเพื่อนที่เป็นมะเร็งด้วยอะไรด้วยก็แนะนำว่าลองดูสิพอเราลองเพราะว่าเพื่อนน่ะเป็นกระเทยแต่นางชอบฉีดพอนางชอบฉีดแล้วคอนางก็เป็น
ฉีดอะไรคะ
ฉีดความสวยเข้าไปนางก็เลยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
อ๋อ โอ้
แล้วเราแล้วเราก็บอกเฮ้ยทำ
โทษทีนะคะพวกพวกฉีดผิวขาวเหรอ
ฉีดผิวขาวฉีดให้อะไรต่างๆคือทำความสวยทั้งหลายทั้งแหล่แล้วก็เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วนางก็กินมากินนางกลับมาสวยเหมือนเดิมตอนนี้
อ๋อ อ่าอ่าอ่าโอเคค่ะ อ๋ออ๋อ
เราก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเราก็ลองเราก็ไปไปรู้จักมากิเราก็เลยหาข้อมูลปุ๊บมาจัดเต็มเลยค่ะชุดหนึ่งคือ big set ตอนนั้นมันยังทำอาชีพไกด์อยู่เนาะมาจัดเต็ม
อ่า บิ๊กเซตก็จะมีมากิพลัส
มีมากี่พลัสหนึ่งลังล็อกซ์เบอร์กี้หนึ่งลังไลเซนเชียลสามกล่องนั่นคือสามเดือนมาจัดเต็มทุกกินตามโดสทุกอย่างไม่ต้องถึงหนึ่งลังแค่สามขวดเห็นผลรู้เลยว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในร่างกายหนึ่งเปลี่ยนแปลงอะไรเลือดเราดีขึ้นระบบการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นเพราะมัดเป็นคนที่เลือดกรุ๊ป
ค่ะ
เอ เลือดกรุ๊ป เอ จะเป็นกรุ๊ปที่เสี่ยงต่อโรคมะเร็งค่ะเพราะเป็นกรุ๊ปที่มีโปรตีนสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมัดก็เลยมากินก็กินตามโดสแหละกิน เอ่อเดือนหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือเซลล์ที่มันเสียมันเริ่มดีขึ้นผิวหน้าจากที่ไม่ไหม้ตัวตัวเป็นผิวดำๆเริ่มดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นมันก็เลยความรู้สึกว่าเฮ้ยใครถามมันก็จะบอกตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่มันช่วยเราแบบนี้ทั้งนวัตกรรมทั้งทุกอย่างที่เขามีอ่ะมันที่สุดของที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเอามาลองเราก็ท้าให้ลองท้าเลยให้ลองบางคนนะไม่เคยกินไม่อะไรเลยล่าสุดก็มีคนที่มาเอาให้กินก็บอกเฮ้ยจากเคยตื่นมาแล้วปวดเมื่อยให้ดีขึ้นไม่ปวดเมื่อยแล้วเฮ้ยนี่ไงมันก็เลยจัดการให้เขาตัวมัดเองจากที่เป็นมะเร็งเนี่ยเห็นหน้าถ้าเห็นใครก็รู้ตัวอ้วนขนาดเนี้ยมะเร็งต้องผอมเนี่ยอ้วนขนาดเนี้ยตอนนี้เป็นคอนเซปต์ว่าน่ารักไม่เบานะ
น่ารักจริงๆค่ะคือสังเกตได้คือจะบอกว่าในกล้องนะคะกับผิวจริงๆเนี่ยผิวจริงใสกว่าในกล้องอีกค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้กล้อง iPhone นะ
เออนะคะเนี่ยใสเนี่ยใสอีกนิดเดียวจะส่องเห็นข้างหลังกะโหลกแล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเนี่ย
เออพี่มัดพี่มัดนิดนึงค่ะแล้วมะเร็งเนี่ยคือขนาดประมาณเท่าไหร่นะคะลืมถาม
จ้ะ กำปั้นค่ะอยู่ในโพรงมดลูกมดลูกควรจะเป็นอย่างนี้เนาะเป็นประมาณสามเหลี่ยมแล้วมันอยู่ในนี้ค่ะ
อ่าฮะ อุ้ย
หนักแปดกิโล
เหรอ
ประมาณสิบห้าเซนมั้งอยู่อย่างในเนี้ยอยู่อยู่ในผนังมดลูก
แปดกิโล
ค่ะเหมือนคนท้อง
มันก็เลยทำให้เราอ้วน
มันเป็นท้องมันบวมๆออกมาท้องมันจะบวมๆออกมา
บวมพองออกมา
ใช่แล้วมันก็พองมาแล้วมันจุกมันรู้สึกจุกมันมีความผิดปกติโอ้หลายเรื่องมากจะรอด mattana พอหลังจากที่แม่เสียอะไรเงี้ยเราก็ไปเราก็สังเกตอาการที่เกิดขึ้นกับตัวเองสุดท้ายเราก็ไปหาหมอแล้วตรวจหมอส่องกล้องเลยค่ะบึ้มเข้าไปโอ้โหเข่าอ่อนเข้าไปเห็นข้างในคือเข่าอ่อนมันไม่ใช่แค่ที่มดลูกอย่างเดียวแต่ว่ามันมันที่รังไข่สองรังไข่ด้วยมันเป็นแบบพวงองุ่นแล้ว
อืม
สุดท้ายมีคุณหมอชี้ให้เห็นอันนึงที่มันแตกเซลล์หมอบอกอันนี้มันแตกเซลล์อันนั้นเริ่มใจเสีย
อืม
ก็เลยไปผ่าก็เลยไป
แตกเซลล์หมายถึงว่าเซลล์มันจะขยายแตกออกไป
คือ คือลักษณะของถ้ามันเป็นพวงองุ่นเป็นแค่เนื้องอกเฉยๆมันจะเป็นลูกกลมๆกลมๆกลมๆแต่มันมีลักษณะอยู่อันหนึ่งที่มันเป็นไม่เป็นลูกกลมๆเป็นเหมือนเออเขาเรียกอะไรนะดอกกระหล่ำอ่ะ เขาเรียกว่าแตกเซลล์อันที่มันเป็นเหมือนดอกกระหล่ำนี่แหละคือน่ากลัวสุดนั่นคือมันมีอาการแล้ว
อืม อืมอืม
ก็ตัดสินใจขอรายละเอียดของหมอหมดแล้วไปโรงพยาบาลจุฬาตัดสินใจดูเลยตัดสินใจรักษาตัดสินใจว่ามันเป็นยังไงคุณหมอก็นัดตรวจพอนัดตรวจตัดชิ้นเนื้อไปหมอบอกว่ามีสองข่าวจะให้ฟัง
อืม
ข่าวดีกับข่าวร้ายเออเราต้องรู้ทั้งสองข่าวไหมว่าข่าวไหนก็ได้ค่ะหมอหมอบอกงั้นเอาข่าวดีก่อนข่าวดีที่เราตัดสินใจถูกการที่เราเปิดหน้าท้องเพื่อจะเอาตัดชิ้นเนื้อออกมันเรื่องที่ดีเพราะข่าวร้ายก็คือเนื้อชิ้นนั้น มันเป็นมะเร็งเองอ่ะให้ให้ตายก่อนแล้วถึงจะตัดทำให้มะเร็งมันแตก มันจะไปไกลสุดท้ายมัดเป็นขั้นที่สองขั้นที่หนึ่งข้ามขั้นที่สอง ขึ้นสองแล้วแหละ รักษามันรักษาแบบชิลด้วยนะ
อื
เป็นก็คือเป็นฉันอยู่แกอยู่มันรักษาแบบชิลใช้ธรรมชาติบำบัดใช้ทุกอย่างมัดกินทุกอย่าง
มค่ะ
basic หมดเลย กินไม่กินเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอจะมาเจอมาเกต
อืม คีโมฉายแสง
มัดใช้ให้คีโมอย่างเดียว
ค่ะ
มัดให้คีโมอย่างเดียว
กี่ครั้งเหรอคะ
มัดให้ห้าครั้ง มัดให้ห้าครั้งจริงๆหมอบอกให้มัดต้องหกครั้งแต่ว่า
อืม ห้าครั้งแล้วจบเลยเหรอคะ อ๋อ
ผลเลือดมันได้อะไรมันได้ทุกอย่างมันดี้อ่ะมันมัน
โอ ฉะนั้นผผลเลือดมันสำคัญเนาะ
ผลเลือดสำคัญค่ะยิ่งเลือดกรุ๊ปเอเลือดถือว่าเป็นน้ำที่เวียนอยู่ในร่างกายถ้าเลือดไม่สะอาดคุณคิดถึงน้ำเน่าที่มันอยู่ในร่างกายแล้วมันไปอยู่ตามสิ่งต่างๆในร่างกายถ้าข้างในเราเป็นแผลไอ้น้ำเน่ามันไปก่อแผลมันก็จะเป็นเชื้อโรคร้าย
ค่ะ อืม อืม อืม
ง่ายๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเลือดต้องสะอาดก่อนอันดับแรกเพราะฉะนั้นมากิช่วยได้จริงๆค่ะ
อืม โอเค ก็วันนี้ขอบคุณนะคะพี่มาร์ทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาแบ่งปันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณมาก